ลำดับต่อไปนะคะเราจะไปดูว่าสารอาหารที่เราต้องย่อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะพอพูดถึงสารอาหารเนี่ยนะคะเด็กๆก็น่าจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่าก็ท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าสารอาหารมี6ชนิดบ้าง5ชนิดบ้างอันได้แก่โปรตีนนะคะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะคะไขมันแต่ว่าพอเราโตมาเราเรียกมันในนามว่าลิพิดแล้วก็พวกวิตามินแร่ธาตุน้ำไอ้วิตามินแร่ธาตุน้ำเนี่ยจริงๆมันก็ยังเป็นสารอาหารอยู่แหละแต่ทำไมในนี้ไม่พูดถึงก็เพราะว่ามันเป็นสารอาหารที่โมเลกุลมันเล็กอยู่แล้วเราไม่ต้องย่อยเพราะนั้นเราจึงไม่ได้พูดถึงวิตามินแร่ธาตุแล้วก็น้ำในนี้นะคะคราวนี้อีกอันนึงที่เรากินมันเข้าไปแล้วเราก็ต้องย่อยถ้ายึดตามความหมายของคำว่าสารอาหารไอเนี่ยก็เป็นสารอาหารเหมือนกันก็คือกรดนิวคลีอิกนะคะกรดนิวคลีอิกก็คือสารพันธุกรรมที่อยู่ในเซลล์อาหารที่เรากินมันก็คือเซลล์ของสิ่งมีชีวิตแน่นอนมันจะต้องมีสารพันธุกรรมที่ถูกกินเข้าไปด้วยนึกออกไหมคะซึ่งสารพันธุกรรมที่เรากินเข้าไปอ่ะเราก็จะเกิดการย่อยสิ่งนั้นแล้วก็เอาสิ่งที่ย่อยได้เนี่ยมาสร้างเป็นสารพันธุกรรมของเซลล์ของเราเองนะคะดังนั้นในที่นี้ครูจึงยกสารอาหารที่ต้องพูดถึงเนี่ยนะคะมาหมด4อย่างก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตลิพิดแล้วก็กรดนิวคลีอิกนั่นเองนะคะโปรตีนนักเรียนรู้ดีว่าคืออะไรเช่นเดียวกันกับคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะคะแต่ว่ากรดนิวคลีอิกนะคะมันก็คืออันนี้ทบทวนนิดนึงนะคะมันคือสารพันธุกรรมถ้าจะเอาให้คุ้นเคยมันก็คือเจ้านี่ค่ะ DNA นะคะหรือ RNA นั่นเองหรือจะบอกว่ายีนก็ได้ก็ไม่ผิดอีกนะคะก็ได้เหมือนกันเราจะไปเอาชื่อทางเคมีทำไมต้องเอาชื่อทางเคมีเนื่องจากว่าในการย่อยสารอาหารนะคะในระดับม.5 เนี่ยเขาจะพูดถึงสารอาหารโดยใช้ชื่อทางเคมีของมันนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เข้าใจถึงโครงสร้างได้ง่ายกว่า ยกตัวอย่างเช่นโปรตีนนะคะชื่อทางเคมีของโปรตีนเนี่ยนะคะจะเรียกว่าโพลีเพปไทด์เราจะเอาคำภาษาอังกฤษไปเลยนะคะไม่เอาทับศัพท์ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตเราใช้คำว่าโพลีแซคคาไรด์คราวนี้ถ้าเป็นลิพิดลิพิดนี้จะแตกต่างจากคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนตรงที่ว่าชื่อทางเคมีของมันไม่ได้มีหนึ่งเดียวค่ะมันจะมีหลายอย่างนะคะมันจะมีหลายอย่างเพราะว่าลิพิดเนี่ยมันก็คือสารพวกที่มีคุณสมบัติจุดๆๆนะคะซึ่งไอสารกลุ่มนี้มันก็มีหลายประเภทมันจึงทำให้ลิพิดมีหลายอย่างแต่ถ้าลิพิดที่เป็นอาหารที่เรากินเข้าไปก็จะมีพวกไขมันน้ำมันใช่ไหมคะซึ่งไขมันและน้ำมันส่วนใหญ่ประกอบด้วยสารที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์นะคะประกอบด้วยลิพิดที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์เพราะฉะนั้นในที่นี้ชื่อทางเคมีของลิพิดครูจะขออ้างถึงไตรกลีเซอไรด์นะคะสุดท้ายในกรณีของกรดนิวคลีอิกนะคะไม่ว่ามันจะเป็น DNA หรือเป็น RNA ก็ตามนะคะชื่อทางเคมีของมันเนี่ยใช้ด้วยกันได้คือคำว่า poly นะคะ poly มาอีกแล้ว poly นี่แปลว่าหลายหลายอันนะคะมากกว่า1มีเยอะมีมาก poly อะไร poly นิวคลีโอไทด์กลับไปดูที่โปรตีนค่ะโปรตีนเนี่ยชื่อทางเคมีชื่อว่าโพลีเพปไทด์ใช่ไหมคะเมื่อเราย่อยโปรตีนให้มันเล็กลงจนกระทั่งเซลล์สามารถที่จะดูดซึมได้มันจะกลายเป็นโมเลกุลเล็กๆซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนที่เราเรียกว่ากรดอะมิโนนะคะกรดอะมิโนคราวนี้ไอ้กรดอะมิโนเนี่ยจริงๆมันก็ทับศัพท์ส่วนหนึ่งมาจากภาษาอังกฤษนะคะเพราะนั้นเอาภาษาอังกฤษไปเลยโมเลกุลที่ผ่านการย่อยของโปรตีนก็คือ amino acid ซึ่งกรดอะมิโนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีชนิดเดียวนักเรียนค่ะกรดอะมิโนตามธรรมชาติก็จะมีอยู่ 20 ชนิดนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราจะไม่ขอพูดถึงชนิดต่างๆของกรดอะมิโนแล้วกันนะคะต่อมาค่ะพอลิแซคคารายซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะจริงๆคำว่าพอลิแซคคารายเนี่ยอาจจะเป็นแป้งก็ได้ไกลโคเจนก็ได้เป็นเซลลูโลสก็ได้แต่ว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแป้งนะคะเป็นไกลโคเจนนะคะที่เป็นพอลิแซคคารายหรือไม่ก็น้ำตาลในกรณีของน้ำตาลเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าพอลิแซคคารายนะเราจะเรียกว่า ไดแซคคารายหรือโมโนแซคคารายอย่างไรก็ตามนะคะพอลิแซคคารายนี้เมื่อผ่านการย่อยแล้วมันจะได้เป็นโมเลกุลย่อยๆที่เรียกว่าโมโนที่แปลว่าเดี่ยวโมโนแปลว่าเดี่ยวนะจ๊ะโมโนกันไหมจ๊ะโมโนแซคคารายซึ่งโมโนแซคคารายแปลเป็นไทยว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวค่ะซึ่งน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนี้มันก็ไม่ได้มีชนิดเดียวเช่นกันกับกรดอะมิโนแต่ก็ไม่ได้มีหลายชนิดจนไม่ควรที่จะจำนะคะมันมีอยู่ทั้งหมด3ชนิดนะคะน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหลักๆที่สำคัญในร่างกายของเรานะในแง่ของสารอาหารก็คือกลูโคสค่ะตัวที่2ค่ะก็คือฟรักโทสค่ะแล้วก็ตัวที่3ค่ะตัวนี้จะชื่อยาวกว่าเพื่อนเลยคือน้ำตาลที่ชื่อว่ากาแลคโทสเมื่อย่อยเป็นโมเลกุลเหล่านี้แล้วนะร่างกายของเราเนี่ยเซลล์ในร่างกายของเราก็จะสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้นั่นเองคราวนี้ในกรณีของลิพิดเนี่ยที่เราคุ้นเคยก็บอกไปแล้วว่าก็คือไตรกลีเซอไรด์มันก็คือพวกไขมันน้ำมันไอ้พวกเนี้ยเมื่อเวลาเราย่อยมันแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะได้โมเลกุลย่อยๆที่เราสามารถจะดูดซึมได้3ชนิด3ชนิดซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยเป็นสารคนละประเภทกันเพราะฉะนั้นครูจะเขียนทั้งหมดเลยนะคะ ตัวแรกก็คือกรดไขมัน fatty acid ได้กรดไขมันนะคะแล้วก็ได้กลีเซอรอลนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า fatty acid หรือว่ากรดไขมันเนี่ยเมื่อรวมตัวกับกลีเซอรอลเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์ไงเพราะฉะนั้นพอย่อยไตรกลีเซอไรด์ก็จะได้2ตัวนี้ออกมา ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันเป็นสารที่ประกอบด้วยกลีเซอรอล1ตัวกับกรดไขมันอีก3ตัวนะคะกรดไขมัน3กลีเซอรอล1รวมกันเป็นไตรกลีเซอไรด์ไตรแปลว่า3เพราะนั้นในการย่อยไตรกลีเซอไรด์จนกระทั่งเซลล์ดูดซึมได้ก็จะได้เป็นโมเลกุลอยู่2ชนิดหลักๆนะคะก็คือกรดไขมันนะคะซึ่งภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า free fatty acid นะคะแต่ครูจะขอเขียนสั้นๆว่า fatty acid แล้วกันfatty ที่แปลว่าไขมันนะคะ acid ที่แปลว่ากรดกับอีกอันนึงก็คือกลีเซอรอลนะคะคราวนี้บางครั้งนะคะในการย่อยเนี่ยมันไม่ได้แบบสมบูรณ์มันเหลือกรดไขมัน1ตัวที่ติดอยู่กับกลีเซอรอลในกรณีนั้นเราจะเรียกว่าโมโนกลีเซอไรด์หรือถ้าเหลือกรดไขมัน2ตัวที่ติดอยู่กับกลีเซอรอลก็จะเรียกว่าไดกลีเซอไรด์แต่ที่พบบ่อยนะคะก็คือ โมโนกลีเซอไรด์โมโนแปลว่าเดี่ยวหรืออันเดียวนะคะ เอาละนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆ ตัวสุดท้ายก็คือ polynucleotide ก็คือ DNA หรือ RNA นั่นเอง จริงๆแล้ว polynucleotide เนี่ยมันประกอบด้วยหน่วยย่อยที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์นะคะ คราวนี้นิวคลีโอไทด์เนี่ยนะคะ ถ้าเรียนจำไม่ได้ นักเรียนไปเรียนกลับไปเรียนม.4 เทอม2ใหม่นะคะ เรื่องพันธุศาสตร์นะคะ นิวคลีโอไทด์คือโมเลกุลที่ประกอบด้วยน้ำตาลไรโบสที่ต่ออยู่กับเบสไนโตรเจนนะคะ แล้วก็ต่ออยู่กับหมู่ฟอสเฟต อันนี้เป็นหมู่ฟังก์ชันในองค์ประกอบ อันนี้เขาเรียกว่านิวคลีโอไทด์ อันนี้คือ1นิวคลีโอไทด์ แต่นิวคลีโอไทด์นี้ร่างกายเรายังไม่สามารถดูดซึมได้ไม่สามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ มันจึงถูกย่อยอีกครั้งนะคะ ถูกย่อยอีกครั้งเป็นหมู่ฟอสเฟตอิสระกับนิวคลีโอไซด์ คือที่เหลือจากหมู่ฟอสเฟตเนี่ยค่ะ น้ำตาลกับเบสเนี่ยเราเรียกว่านิวคลีโอไซด์หมู่ฟอสเฟตอิสระ อันนี้ก็คือ phosphate group นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอมันถูกดูดซึมเข้าไปเนาะพอนิวคลีโอไซด์ถูกดูดซึมเข้าเซลล์เนี่ยนะคะ มันจะไปถูกย่อยอีกครั้งหนึ่งให้กลายเป็นน้ำตาลอิสระกับหมู่เบสอิสระนะคะ เพราะนั้นแล้วถ้าเราจะบอกว่าโมเลกุลที่ผ่านการย่อยแล้วจนดูดซึมได้ของโพลีนิวคลีโอไทด์มีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ 3 ประเภท ประเภทที่1นะคะก็คือฟอสเฟตนั่นเอง ตัวที่ 2 ก็คือนิวคลีโอไซด์ซึ่งนิวคลีโอไซด์สามารถถูกย่อยได้อีกนะคะ แต่ว่ามันเป็นการย่อยที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ของลำไส้เล็กนะคะ หลังจากที่มันถูกดูดซึมเข้าไปแล้ว นิวคลีโอไซด์สามารถย่อยออกได้อีกเป็นน้ำตาลอิสระ ซึ่งน้ำตาลอิสระในที่นี้คือน้ำตาลชนิดไรโบสนะคะ กับหมู่เบส ซึ่งเบสในที่นี้คือไนโตรเจนเบสนะคะ เป็นเบสที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเยอะครูจะเขียนสั้นๆว่า N base หรือว่าไนโตรเจนเบสนะคะโปรตีนหรือพอลิเพปไทด์เนี่ยนะคะ บริเวณที่เกิดการย่อยเชิงเคมีมีอยู่ 2 ที่คือ stomach นะคะ ก็คือกระเพาะอาหารและ small intestine นะคะ ก็คือลำไส้เล็กนั่นเอง คราวนี้ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตล่ะ บริเวณที่เกิดการย่อยเชิงเคมี ก็จะต้องมีเอนไซม์ที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตได้ ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 ที่นะคะ ก็คือปากค่ะ MOUTH นะคะ และอีกบริเวณหนึ่งก็คือ small intestine ค่ะถัดมาค่ะลิพิดค่ะลิพิดถูกย่อยทางเคมีที่ไหนได้บ้างนะคะคำตอบก็คือ 2 ที่อีกแล้วนะคะ ที่แรกคือกระเพาะอาหาร stomach นะคะ ที่ที่ 2 ก็คือลำไส้เล็กนะคะ small intestine สุดท้ายกรดนิวคลีอิกนะคะ DNA กับ RNA ถูกย่อยที่ไหนบ้างคำตอบก็คือ small intestine ลืมตัว e นะคะ ขอเติมไปนิดนึง โอเคค่ะสำหรับนี้ก็คือการสรุปส่วนแรกของระบบย่อยอาหารนะคะ